สวัสดีครับผมพบกับช่องวันสบายสบายของคนหัวขวดนะครับวันนี้ก็จะมาลุคใหม่นะครับมีทั้งกล้องนะครับนะตรงหน้าคุณนะครับนะกล้องกับตัวนี้นะครับแล้วก็มีทั้งส่วนของนี่นะครับนะมือของผมเป็นไหมเห็นมือของผมป่ะนี่ก็นั่นก็คือ เจ้านี้นะครับผมกล่องนะครับนะเปิดซอง Hololive นะครับดูซิว่าเราจะมาได้ลายเซ็นกันหรือเปล่านะครับผมนะต้องต้องต้องถอยไกลหน่อยนะครับผมนะเพราะว่ามันโฟกัสประมาณนี้นะครับถ้าใกล้มันก็จะมันก็จะเบลอนะครับผมนะต้องประมาณนี้เนาะ ว้าวข้างในก็น่าจะมีประมาณสักสิบหกซองมั้งครับสิบหกซองนะครับจะมีไพ่นะครับนะไพ่ตัวของที่เขาแถมฟรีนะครับนะที่แบบเป็นตัวของ Exclusive นะครับจะประจำกล่องนะครับ <laughs> ผมไม่รู้มันคืออะไรนะผมจริงผมก็ความรู้ผมน้อยมากนะครับถ้าแบบผิดพลาดประการใดต้องขออภัยกันล่วงหน้าก่อนนะครับเราจะมาดูนะครับ อืมฟึบ ว้าวฟูกินะครับคุณเห็นไหมดูยังยากเลยครับผมเห็นไหมจะเห็นกันเนอะตัวผมก็ต้องมามองเลยนะครับว่าใครกันนะเพราะว่ากล้องค่อนข้างอยู่ไกลนะครับผมก็ต้องยื่นแขนนะครับผมเห็นแขนมันมันจะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนอะมาไปเดิมนะครับนะซองแรกนะครับนะซองแรกของพวกเรากันดีกว่าครับผมนะที่จริงนะครับตกซองหนึ่งเนี่ยมันแพงมากนะครับราคามันค่อนข้างสูงนะครับก็เลยคิดว่าซื้อมาทั้งกล่องแล้วลองดูซิว่าสู่เป็นเศรษฐีหรือว่าเราจะกลับไปกินเก็บกันนะครับผมนะไปไปเปิดซองแรกกันผมใช้กรรไกรนะกรรไกรตัดแล้วกันนะผมนะนี่นะกรรไกรนะครับกรรไกรมือซ้ายนะครับผม แต่ว่าช่วงหลังๆผมจะตัดผมจะเอาออกนะผมจะไม่ให้คุณดูนะผม เรามาลุ้นกันซองแรกผมนะว่ามีอะไรกันโอ้โหมาถึงก็ลามี่เลยโอ้โหจะเห็นกันเนอะ ลามี่นะครับนะ อ่าลามี่คุณน่าจะเห็นนะครับ เป็นเนเน่นะครับผม อ่า โคโรเนะนะครับ ใส่แว่นตาด้วยแว่นตาดำโบตันนะครับ ว้าวนี่อะไรอ่ะอันที่เป็นเห็นไหมครับความประกายของมันนะครับผมเนเน่นะครับไม่รู้ว่าเป็นแรหรือเป็นอะไรนะอาจจะไว้ตรงนี้แล้วกันนะไว้ตรงข้างๆฟูกิแล้วนะผมนะน่าจะแรเลยมั้งไม่รู้เหมือนกันครับไม่แน่ใจ แล้วก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นอ่าแล้วก็มีนะครับนะแบบเป็นฟลอยนะครับนะ อ่าวางตรงนี้แล้วกันนะครับผมสองที่สองครับผมนะสองที่สองจะบอกว่าอันนี้คือใบแรกแล้วเราก็จบเลยครับผมไม่แน่ใจนะ อุ้ย อ้วง น่าจะเห็นกันแล้วบ้างหรือปะเป็นเปโกล่านะครับนะเห็นไหมไม่ใช่เห็นนะเปโกล่านะครับผมนะอันนี้คือมันแรงหมดเลยปะเนี่ยหมดเลยหรือเปล่า ก็มีนะครับนะมี การ์ดอุ้ยที่ผมอยากให้ใบนี้นะครับผมอยากให้วัตตาเมนะครับถ้าผมจะได้ลายเซ็นนะผมจะผมจะได้น้องน้องแกะนะครับนะ อ่า น้องหัวหอมนะครับ มิโกะนะครับ รุ่นพี่นะครับนะแล้วก็อีกสามใบนะครับไม่แน่ใจ อ่ามีลามี่นะครับเป็นฟรอยก็ฟรอยนะพิงปลิง ไม่จะบอกนะสองใบข้างบนนั่นคือทุกหมดแล้วอะที่ผมจะได้มานั่นคือการันตีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมนะอ่ะสาม อ่าครับนี้รอบคอบครับผมเรียนรู้มาแล้ว ลามี่นะครับ อ่ ตัวของอะไรนะผมจำไม่ได้อะที่เขาจะมีคำลงท้ายอะ อ่าฮัสลิฮาจามะ อาควาอาควาเป็น ปกตินะ ซึบารุ แล้วก็มีนี่ครับผมมารีน แล้วก็มีแบบปกติเนอะไคแม็กปกติซองที่สี่แล้วครับผมซองที่สี่นะฟึบ เป็นเอ่อจำไม่ได้อ่ะเออที่เขาแบบเบิ่มเบิ่มน่ะเออกินชอบกินนั่นข้าวนอนเนื้อผม แฟลร์ผม โรโกะ อ่า ลูเซียนะครับผมลูเซีย <laughs> พิโกะเป็นนั่นนะครับเป็นฟลอยด์ครับผม มาตาเมะ แล้วก็ผมจำไม่ได้จริงฮะโนเอลเออโนเอล แล้วก็มีนะครับนะ มีเป็นส่วนของน้องหัวหอมนะครับแล้วก็มีมาตาเมะไคแม็กนะผมนะเปิดมาสี่ซองนี่ก็ถือว่านี่คือเราจะเป็นเศรษฐีแล้วยังครับเนี่ยยังเลย <laughs> สองที่ห้าโอ้ตัดไม่ขาดด้วยโอเค สองที่ห้า นะครับน้องแวมไพร์นะครับนะ น้องหัวหอม อ่าน้องจิ๊กจอนนะครับน้องหมาป่าให้น้องก็น่าจะเป็นแม่ครับคนนี้น่าจะเป็นแม่ อัสลินะครับนะ แม่มดโซละเปโกล่านะครับ อ่าเปโกล่าโอ้โหไปนี้เกลือนะครับไปนี้ค่อนข้างดูดูเกลือนะครับมีแค่เปโกล่าตัวเดียวเองสองที่หก นะครับ อ่าโคโค่นะครับ อ่าคุณแม่นะคุณครู ลูเซีย เปโกล่านะครับอ่าโอคายุโบตันโรโบโก จำไม่ได้คนเนี้ยแต่น่าจะเป็นรุ่นแรกๆใช่ป่ะแล้วก็ มิโกะนะครับเป็นไคแม็ก เห็นไหมไม่ทันวะ อ่ะ นะครับเป็น ยิบยับนะผมนี่ได้มาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับเนี่ยนี่ผมผมว่ามาครึ่งทางแล้วนะสภาพแล้วอันนี้เจ็ดนะ ปึ๊บ นะครับนะโทวะนะครับผม โบตัน บกบกก้ามั้งผมจำไม่ได้ อันนี้มันรวมอันนี้มันดูรวมๆหมดนะครับผมเท่ดีนะครับผม อ่าซุยเซนะครับผม บุกี้ฮาจามะอุ้ย เอาคนนี้นะครับผม แล้วก็โนเอลเนาะ ไอใบใบแสบๆนี่เกือบนะครับแต่ว่าไอใบนี้มีมาสองใบแสดงว่าเป็นน่าจะเป็นใบที่น่าจะแรงสุดในกล่องแล้วมั้งเนี่ยผมว่านะน่าจะน่าจะกินเกียร์ว่าผมจังหวะนี้ใบที่แปดนะครับผมใบที่แปดนะเอ้ยซองที่แปดอะไรไปที่แปดอะไรล่ะ นะครับผมมาปึ๊บ นะครับ ซูบารุนะครับโอคายุ อุ้ยอายาเมะอายาเมะมาก็ดีนะ โรโบโก เปโกล่าวิโทวะ ว่ามันผมจะเบียร์นะแล้วก็มีมารีนนะครับ โอ้โหกองนี่แบบเป็นปึงนะผมนะเอาไปเล่นจริงเนี่ยน่าจะได้อยู่นะปึงปึงเนี่ยซองที่ซองที่เก้านะครับผมซองที่เก้านะ ฟึบ ซองที่เก้า เหมือนเห็นอะไรเรืองแสงข้างหลังครับผม เปโกล่าครับผม คุณคุณครูนะครับนะ อุ้ย ไม่นี่เบิร์ดเฮ้ยไม่นี่มันดูวิบวับกับชาวบ้านดูดิ เออ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยไม่แน่ใจครับผม นะครับ แล้วหน้าเหมือนกันด้วยนะสองอันเนี้ย <laughs> เป็นแบบแรแบบแบแบบไม่แรเหรอ อ่านี่นี่นะผม ลูเซียว้าวลูเซียแบบธรรมดาผมแบบบิบยับแล้วก็ไคแม็กโอ้ยซองนี้ซองเนเน่เหรอ มีแต่เนเน่ครับผมเรามาเกินครึ่งทางแล้วครับผมนะมาสองที่สิบแล้วเนอะ สองที่สิบ ฟืบเกินครึ่งทางแล้วผมนะ อ่าซุยเซผม โทอ่าโทวะมั้งจำไม่ได้แฟร์ เนเน่นะครับผม อ่ามารีนแฟร์ ลูน่าปะผมเพิ่งจำได้น่าจะลูน่านะ ฮาจามะนะครับนะ ครับอุ้ยจริงถ้าเป็นนี่ก็น่าจะสวยนะช็อกโก้ ครับผม ทองสิบเอ็ดนะครับผมทองสิบเอ็ดนะ อ่า อ่า สาวเวทมนต์นะครับผม รุ่นหนึ่ง โรโบโกะ อ่า ลูน่า แฟร์ฮายาเมะ คุณแม่ มิโกะนะครับโอ้โหโคตรซองนี่เกลือมากไม่มีอะไรแล้วมีปากกาอยู่อันเดียวเองที่จริงอ่ะใบดีๆมันต้องอยู่ลึกๆไม่ใช่เหรออยู่ก้นๆนี่ที่เปิดเปิดมานี่อยู่สองสองซองแรกซองที่สิบสองนะครับนะซองที่สิบสองนะครับผม ปึ๊บสิบสอง เอ้ยวัตามิ เวทมนต์ จะข้ามๆนะโอคายุนะผมนะโอคายุเละเป็นเลนเนาะ อ่า กา อุ้ยกว่าจะได้มิโอนะครับนะมิโอ แล้วก็โทวะนะครับใครแม็กนะผมเฮ้ยเมื่อกี้เห็นบอกว่านะอ่ะสองที่สิบสองนะครับผมไปนี้แลนะครับนะ สองที่สิบสามนะครับนะสองที่สิบสามนะครับผม สิบสามนะ สิบสาม ไปเร็วๆครับผม โคโลเนโบตันมารีน มิโอนะครับอควาโทก้า โทวะอายาเมะน่าจะซ้ำนะแล้วก็อุ้ยอควาแบบ ไคแม็ก นะครับด้านได้ อายาเมะนะครับผมนะ อ่าตอนที่สิบสี่นะครับผม ฟืบ โทวะโคโก้ จำไม่ได้อายาเมะอุ้ยน่ารักอันนี้น่ารักครับผมชอบนะ อ่าไปโกลาว แล้วก็มีลูเซีย อ่ามิโกะอุ้ยโซล่าแบบโอ้โหแบบแบบนี้ก็ดีนะโอ้โหเกือบมาครบแล้วผม แล้วก็มีอุ้ยข้างในก็น่ารักนะครับโอคายุนะครับผม สองสิบสองสิบห้านะครับผมสองสิบห้านะ สิบห้ามีมิโกะนะครับมาตาเมะ อ่าฟูบุกิอายาเมะนะครับ อ่ามัตสึริใช่ไหมผมจำได้ตะเกียบผมนี่ยังจำไม่ได้อยู่นะเนเน่เฮ้ยซูบารุ โอ้ซูบารุครับ แล้วก็มีนี่นะอาจารย์กำลังทำอาหารอยู่นะครับ ซองที่สิบหกนะครับนะซองในตำนานนะผมนะซองนี้นะครับทุกคนเล่าขานกันมานะครับว่าว่ามีของดีๆนะครับอยู่ข้างในนะผมนะซองที่สิบหกนะครับผมซองที่สิบหก นะครับ มือสั่นเลยกู นะครับเห็นเห็นคนเห็นแสงสว่างข้างหลังไหมไม่ครับ ซุยเซครับซูบารุนะครับมาลีนฟูบุกิ มัตสึริมัตสึริ น้องแวมไพร์นะครับโชโคโคโค่ หมดแล้วครับนะหมดแล้ว นะครับแบบน้องแวมไพร์เป็นใครแม็กนะครับผมนะอ่ะ ก็มาสรุปกันนะผมนะสรุปกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับนะในส่วนของนะครับบิ๊บบิ๊บนะบิ๊บบิ๊บก็จะมีจริงก็ได้เกือบครบเลยนะครับผมได้เกือบครบเลยนะ เดี๋ยวเราเอากล่องออกครับผมนะเอากล่องออก นี่จะได้ดูจะได้โฟกัสนะครับผม เอาได้นี้นะครับนะตามนี้เลยนะครับผม อืม เห็นกันเนาะ อืม ดูกล้องด้วยนะครับดูตัวเองด้วยเว็บแคมด้วยนะผมนะ อืมนะครับ ได้เกือบครบนะที่จริงแทบจะไม่ค่อยซ้ำเลยนะแทบจะไม่ค่อยนะครับผม อ่าแทบจะไม่ค่อยซ้ำอันนี้คือแต่อันนี้ก็ดูแปลกๆกว่าชาวบ้านปะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีบางรายที่รู้สึกว่ามัน แบบเหมือน ทรี ดี กับแบบไม่ ทรี ดี นะแบบเป็นแบบนั่นนะ ตัวของนะครับเลนะสามใบที่ออกมาตอนต้นนะครับผมน่าจะเป็นสามใบนี้นะนะ เป็นเนเน่นะครับผมเนเน่แบบแบบวิ่งวิ่งนะแบบวิ่งวิ่งเลยนะแบบวิ่งวิ่งอาจจะดูแบบยากๆนิดนึงนะผมนะ มี เปโกล่านะครับผมนะแบบวิ่งวิ่ง วิ่งมากครับแล้วก็มีในส่วนของเนเน่นะครับรู้สึกว่ากล่องนี้จะเป็นกล่องของเนเน่นะครับผมนะน่าจะเนเน่ที่เป็นแรนะครับผมนะ แล้วก็ฟูบุกิที่เป็นตัว promo นะครับที่เขาแถมในซองนะน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดซองครั้งแรกนะครับของผมนะครับก็ถือว่าเกลือไหมน่าจะได้ถือว่าเกลือนะเพราะว่ามันไม่ได้เลเซนนะครับผมนะถือว่าเกลือนะครับกล่องแรกนะครับผมนะครับสำหรับการเปิดกล่อง Hololive นะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับผมนะก็จบไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีเจอกันกับผมบ๊ายบายนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย